สบายดีทุกคน พ้อกันในยามมื้อเช้าเนาะ มื้อนี้เฮาก็ตื่นแต่เช้าๆมา เพื่อว่าจะมาลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ แต่ว่าบ่มีสัญญาณเลย หมุนติ้วติ้วอยู่เนาะ แบบบ่มีสัญญาณเลยนะ หาสัญญาณบ่ได้เลย เบิ่งบ่ได้เลย เฮ็ดหยังบ่ได้เลย ว่าสิมาลงคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ มื้อนี้เฮามาคำแฮ้งเป็นมื้อที่ 3 เนาะทุกคน ได้ยินว่าชาวบ้านคำแฮ้งเพิ่นมักมาเล่นเกมอยู่ในเถียงหลังนี้เนาะ อยู่ในแคมหนทาง แล้วเฮาก็เลยถือโอกาสย่างมาเถียงหลังนี้เพื่อมาหาสัญญาณ เพื่อให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้อง ก็ยังคิดฮอดเบิดทุกคน และปรากฏว่าสัญญาณของเฮาบ่มี เบิ่งบ่ได้เลย แล้วเฮาก็ลงคลิปบ่ได้เนาะ สัญญาณเฮาบ่มี มื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวเป็นมื้อที่ 3 เนาะ ข้าวอยู่นาคำแฮ้งนี่ก็สุกหลายเติบอยู่ แต่ละท่งแต่ละท่งเนาะ แต่ส่วนหลายจะเป็นสีเขียวหลายกว่า เพราะว่าเพิ่นมีนาโคกแล้วก็นาน้ำเนาะ นาบ้านเนาะซั่นนะ และนาโคกของเพิ่นสิใส่เป็นข้าวดอ ส่วนนาน้ำของเพิ่น มีสัญญาณ มีสัญญาณเกิดขึ้นหน่อยหนึ่ง เบิ่ง เฮาเบิ่งในนี้ก่อนเนาะ เออ มีหน่อยหนึ่ง ย่างเลาะหวนได้นี่ เลาะหวนหาอยู่ในเถียง ใส่ชมบรรยากาศนอกเถียง หายไปอีกเลย อันนี้แม่นนาเขาเจ้าดอกเนาะ สีเหลืองๆกำลังเกี่ยวนี่ ข้างนี้เขียว เขียวเบิดเลย หายไปอีกแล้วสัญญาณ เพราะฉะนั้นเฮาก็ย่างเลาะหวนในเถียงเขาเจ้านี่แหละ ย่างเลาะหาในเถียงเขาเจ้าเนาะ โอ้ มื้อนี้เฮาถือของมานำเนาะ สิมาเก็บหมากหอย ระหว่างเกี่ยวข้าว เห็นหมากหอยเชอรี่หลายหลาย ก็เลยถือของมา สิเก็บหมากหอยไปนำ คือสิบ่มีหวังเลย ก็บ่มีสัญญาณเลย มิดสมอยเลย คันบ่มีสัญญาณแบบนี้เฮาก็สิได้ไปเกี่ยวข้าวไปหาเก็บหอย วีดา วีดา มาพี่เด้อ น้องวิน้องวิ อยู่กลาง มาพี่เด้อ น้องวิอยู่ กลางไร่นา อยู่หนทางเพิ่นย่างเลาะอยู่ในหนทาง อีนางคือบ่เอาเสื้อ เห็นบ่ทุกคน น้องวิย่างอยู่พู้น อยู่หนทางพู้น แล้วสิย่างไปหาพ่อแล้ว พ่อแล้วเกี่ยวข้าวอยู่พู้เทิงพู้นน่ะ นี่เราก็สัญญาณเราก็ขาดไปอีกแล้ว <coughs> รู้สึกว่าบ่มีสัญญาณอีกแล้ว สัญญาณอึดแฮงอยู่คำแฮ้ง มันบ่มีอันนั้นเนาะ มีหลักเครือข่าย บ่มีหลักเครือข่ายของยูนิเทลและสัญญาณบ่มี เฮาพัดใช้ยูนิเทลเนาะ บ่ได้เลย แชตก็ยังบ่ได้ คันว่าลงคลิปแฮ่งไกลเนาะมาคำแฮ้งนี่ ถ้าว่า ในคำแฮ้งนี่มีสัญญาณเครือข่ายนี่ ส่ำสิขายดีบัตรเติมเงินนี่เนาะ คนหลายเพิ่นก็คือสิเล่นหลายเนาะ แล้วบ่มีฮอดสัญญาณ ถ้ามาคำแฮ้งยามใดนี่สิติดต่อกัน ทางเน็ตนี่บ่ได้เลยกับ เบิดทุกคนเนาะ ถ้าเป็นซิมโทรน่ะพอได้อยู่ แต่เป็นซิมเน็ตนี่มิดซอยม้อยอ้อยซอยบ่มี หมุน บ่ว่าบ่มีเลย หาสัญญาณยากแฮง บ่ได้เลยโอ้ยเติมเงิน เติมเงินไปละ10,000 กีบได้พอดีอุ้ย เบิดเงินไปละ สัญญาณก็บ่ได้ลง เฮาก็สิมาเกี่ยวข้าวจนกว่าสิแล้วพู้นแหละ ก็สิหลายมื้อ หลายมื้อ จึงสิได้เมือเนาะทุกคน คิดฮอดก็สิอดเอาบัดนี้ว่ามาแล้วน้องวิมาหา น้องวิสิมาเบิ่งหาสัญญาณช่วยกัน ก็เฮ็ดอีนางย่างไปแล้ว ย่างลงมาใหม่บ่ สบายดี ตอนไหนนางหาแม่บ่เห็นบ่ บ่มีฮอดสัญญาณหรอ มิดสมอย บ่มีสัญญาณก็สิไปเกี่ยวข้าวแล้วอีนางคือบ่อยู่เถียงซะ
เจ้าเชียงไผ่
ฮะ
เจ้าเชียงไผ่
เถียงหญ้าเป้า ทุกคนในบ้านคำแฮ้งบอกว่า สัญญาณดีอยู่เถียงหญ้าเป้า เพิ่นทีมงานของอันหมอลำเรื่อง เพิ่นลงคลิปลงใน YouTube เพิ่นมาลงอยู่นี่ จักเพิ่นสิใช้หลักเครือข่ายหยังก็บ่รู้คือกัน บ่มีสัญญาณของเฮาน่ะเฮ็ดมิดสอยม้อย เปิดเพลงเปิดลำหยังก็บ่ได้ เอาไมค์ออกมายัง
เสียงมันตื้อนะ
มาแล้วน้อยหนึ่ง อู้ ลุ้นลุ้น มาก็มาเทื่อละน้อย
มาเทีละน้อย ละนิดละน้อย
บ่มีเลยเนาะทุกคน <coughs> ก็มีบ่อนนอนเขาเจ้าเด้อ ในเถียงเขาเจ้า เขาเจ้ามาน่ะ เขาเจ้ามานอนเผาเขา แล้วก็เผาหลีปลาเขาเจ้าน่ะ หายไปอีกเลย บ่ได้เบิ่งคลิปเลยเนาะทุกคนสรุปมื้อนี้เฮามาหาสัญญาณ
ได้พี่น้อง
สรุปว่าเฮาบ่ได้เบิ่งคลิปเลยเอาคลิปลงบ่ได้แหละเนาะ
ไม่ก็แม่มันมีแค่งานนะ
มีสัญญาณ ลักยูนิเทลบ่มีเนาะลักสัญญาณเครือข่ายบ้านคำแฮ้งบ่มี มีแต่สัญญาณอันอื่นเนาะ แล้วก็ใช้บ่ได้คือกันว่ามันตายเลย สัญญาณลักหาเพิ่นว่ามีอยู่สัญญาณลักหาแต่ตายแล้วของบ้านคำแฮ้งค่ะ โอ้ยปวดหลัง เกี่ยวเขาแล้วปวดหลัง
เราจะมาผัก
เราปวดแขนนำมันเข่าหนักเนาะ มื้อแลงนี่แหละ สิกู้ข้าว ตอนบ่ายๆนี่แหละ คือมืดๆเนาะโอ้ มีบ่
เฮาอยู่เที่ยงคือเฮานะเฮาเบิ่งตอนน่ะเฮาได้ ประมาณ2 ชั่วโมงเฮาได้เบิ่ง
มึงของอาป่อง
หือ เฮาเบิ่งของเจ้าอยู่
มันบ่ขึ้น 4G เลยสัญญาณลงยาก
เราได้เบิ่งคลิปครับเพื่อนนะทีนะอ้าว
คิดฮอดเบิดทุกคนเนาะน้องวีคิดฮอดอยู่บ่
คิดฮอด
เว้าให้ฟังหน่อย คิดฮอดแต่ติดต่อกันบ่ได้เนาะ
เฮาจะติดต่อกันบ่ได้
สัญญาณทางอินเทอร์เน็ตติดต่อกันบ่ได้ ส่งสัญญาณทางใจไปให้พี่น้องแหน่
ชมจะ
คิดฮอดเด้อทุกคน
คือทอนได้ทุกคน
เมื่อบ้านจั่งสิลงคลิปให้เบิ่งเด้อ
มาบ้านจะสิลงคลิปให้เบิ่งเด้
เนาะบอกนะ
อ
อย่าลืมน้องวีได้
อย่าลืมน้องวีนะ
<laughs> น้องวีคิดฮอดบ้านเยอะ
ไม่ยังอะไรเว้ย
เกลือ เขาจะเอาจีป่ะ สัญญาณเราก็หายลิบหลี่ลิบหลี่บ่ได้เบิ่งดอก ลงคลิปก็บ่ได้เนาะ ลงคลิปก็ฮอดบ่ได้สัญญาณบ่มี
ฉันจะหาถั่วเพียงเลยนะ
ย่างโลดย่างจนทั่วเถียงเลยนี่ แจหันแจนี่แถวกกเสา มาคำแหงเธอได้คิดฮอด คิดฮอดพี่น้องมาคำแหงเธอได้ คิดฮอดพี่น้องบ่สุผู้สุคนเลย ลงคลิปก็บ่ได้ติดต่อกันบ่ได้ มาสุดก่อนนี่ เฮามาสุดก่อนนี่มายามหนาวเนาะ ก็ไปเลาะหาสัญญาณในท่อนะก็บ่มีคือกัน นี่สมอยเบิดแต่เน็ตเพราะว่าสัญญาณบ่มีเราเปิดเน็ตนี่ โทรศัพท์สิฮ้อนขึ้นแล้วก็ เบิดเน็ตไวเนาะ สิไปเกี่ยวข้าวแล้วทุกคนนะ บ่สุขุสุคนพี่น้องป้องปาย มันบ่มีสัญญาณแรงเดี๋ยวลงไปแล้วสิถ่ายขึ้นมาให้เบิ่งอยู่เทิงเถียงเนาะ เถียงเพิ่นอยู่ทางทิศตะเวนขึ้นเนาะ นี่เด้อเนาะเถียงเขาเจ้า ออกมาจากเถียงเขาเจ้าตอนนี้ เรากำลังมุ่งหน้าเลาะไปเนาะ ไปนำน้อง นี่เด้เป็นเถียง ที่คนมักมาหาสัญญาณที่สุดเนาะ น้องวิไปก่อนล่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลาลงก่อนเนาะ คือฮอดเบิดทุกคนคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมก็คือฮอดแห้งกว่าเก่า ย้อนว่าบ่ได้พ้อกันโดนเนาะ ห่างหายไปโดน สำหรับคลิปนี้ขอลาลงก่อน ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้า